ตาจ๋าข้าวเสร็จแล้วจ้ามากินข้าวกัน
ไหนวันนี้ทำอะไรให้ตากิน
นี่ไงปลานิลทอดของโปรดตา
น่ากินเชียวลูก
กินเลยจ้ะตาเดี๋ยวหายร้อน เป็นไงบ้างจ๊ะตา
หลานทำให้ทั้งทีก็ต้องอร่อยสิลูก
แหมตาก็เวอร์จริงๆเลย
ตาดีใจมากเลยนะ ที่หนูกลับมาสมัครงานที่รีสอร์ทใกล้บ้านเรา หนูจะได้ไม่ต้องไปลำบากอยู่ในเมือง
จ้ะตา ที่หนูกลับมา ก็พอจะได้มีเวลามาดูแลตาเนี่ยแหละ
จ้าลูก งั้นพรุ่งนี้ตาจะไปส่งที่รีสอร์ทนะ
ได้จ้ะตา มากินข้าวกันเถอะ นี่จ้ะ ตาจ๋าจอดก่อนจ้ะ มิว
ฟ้า ฟ้าเหรอ
ใช่ โห ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดี สวัสดีครับตา
สวัสดีจ้า
แล้วแกเป็นไงบ้าง
ฉันก็เพิ่งกลับมาว่าจะมาสมัครงานที่รีสอร์ทข้างหน้าเนี่ย
ฮะ รีสอร์ทข้างหน้าเนี่ยเหรอ
ฮันแน่อย่าบอกนะว่านายก็มาสมัครงานที่นี่เหมือนกัน ช่างมันเถอะป้าขึ้นรถเลยจะได้ไปพร้อมกัน
ไม่เป็นไรฟ้า แกเข้าไปก่อนเลยฉันขอเดินเก็บบรรยากาศเก่าๆก่อน ถึงแม้ที่นี่ จะเปลี่ยนไปมากก็ตาม
เอางั้นก็ได้งั้นฉันไปก่อนนะ
ฟ้า ขอให้แกได้งานทำนะ
ขอบใจนะ ไปกันจ้ะตา
ไปก่อนนะมิว
สวัสดีครับตา
ถึงแล้วจ้ะลูก
ขอบคุณจ้ะตา เดี๋ยวตารอหนูตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูเข้าไปสมัครงานก่อน ขออนุญาตค่ะ ฉันมาสมัครงานค่ะ บีม ฉันฟ้าเองที่เป็นเพื่อนห้องข้างๆเธอสมัยมัธยมอะ
อ๋อ ลูกพาลงน่ะเหรอ
ใครเหรอบีม
คนที่เคยเรียนที่เดียวกันสมัยมัธยมน่ะ
แล้วนี่เธอทำงานที่รีสอร์ทนี้เหรอบีม
ใช่ ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ส่วนนี่แฟนฉัน ชื่อวอ เขาก็มาสมัครเหมือนเธอนั่นแหละ
ดีจังเลยเนาะ จะได้มีเพื่อนทำงานอยู่ที่เดียวกันด้วย
ใครเพื่อนเธอ ฉันไม่อยากมีเพื่อนแบบนี้ แล้วอีกอย่าง อย่ามาตีสนิทกับฉัน
ขอโทษค่ะผู้จัดการ
ขอโทษด้วยนะ ฉันคงรับเธอเข้าทำงานที่นี่ไม่ได้
เอ้า ทำไมล่ะคะ
เพราะฉันไม่รับพนักงานที่มีประวัติเชิงลบต่อภาพลักษณ์รีสอร์ท
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่า ฉันไม่รับลูกภารโรงไงล่ะ <laughs> นี่คุณ
จ๋า
ยายเนี่ยเป็นลูกภารโรงสมัยแต่ก่อนจนมากไม่มีใครกล้ายุ่งเลยนะ
จริงเหรอคุณ
จริง
ผมนึกภาพแล้วอดขำไม่ได้เลย น่าสงสารจังเลยเนาะ
เธอออกไปได้แล้ว เพราะตำแหน่งนี้เหมาะกับแฟนฉันมากกว่าลูกสาวภารโรงอย่างเธอ เพราะฉันจะให้แฟนฉันทำงานที่นี่ <laughs> เอา ไปสิ
ไม่เป็นไรนะฟ้า ที่นี่ไม่ผ่านก็ไปที่อื่นได้ หนูอย่าท้อนะลูก
จ่าตา หนูท้อมากเลย
ฟ้า เป็นอะไรหรือเปล่า
ก็รีสอร์ทที่ฉันไปสมัครงานนะสิ เขาไม่รับฉันเข้าทำงาน แต่เขาเอาแฟนตัวเองมาทำแทน แถมยังดูถูกว่าฉันเป็นลูกภารโรงอีกด้วย
เขาทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอฟ้า
เออ แล้วนี่นายเข้าไปสมัครงานข้างในหรือยัง แต่ถึงยังไงเขาก็ไม่รับพวกเราหรอก เพราะพวกเรามีพ่อเป็นนักการภารโรง
ฟ้า เธอเดินไปรีสอร์ทเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
ได้สิ
ไป ออกไปเลยนะไอ้พวกลูกภารโรงฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รับ
ทำไมเธอถึงไม่รับพวกเรา ฉันขอเหตุผลหน่อยได้ไหม
ก็พวกแกมีพ่อเป็นนักการภารโรงไง เลยไม่คู่ควรกับที่นี่
จะว่าไป พวกเธอสองคนก็ดูมีอะไรที่เหมือนกันอยู่นะ
เหมือนยังไงเหรอจ๊ะที่รัก
ก็เป็นลูกภารโรงจนๆเหมือนกันยังไงล่ะ <laughs> วายลูกภารโรง <laughs> อ้าวคุณวา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเหรอจ๊ะที่รัก
คุณว่าเลขาจากสำนักงานใหญ่
สวัสดีครับคุณวา
สวัสดีค่ะ เอ้า คุณจิรายุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณจิรายุ ใครเหรอคะ
ก็คุณจิรายุ เจ้าของรีสอร์ทคนปัจจุบันไงคะ
ฮะ
เจ้าของรีสอร์ท
เจ้าของรีสอร์ท
ใช่ครับ ผมนี่แหละ เจ้าของรีสอร์ทคนปัจจุบัน
คุณจิรายุคะ คือฉันขอโทษค่ะ
ไม่ต้องหรอกครับ
คุณจิรายุพูดแบบนี้แสดงว่าคุณจิรายุจะไม่ไล่ฉันออกใช่ไหมคะ
เปล่าครับ ผมหมายถึงไม่ต้องขอโทษ แต่ผม ไล่คุณออก
ที่รัก มันหมายความว่ายังไงเหรอที่รัก ที่รัก
โอ๊ย ไม่ได้ยินเลยไงเมื่อกี้เขาบอกว่าไล่ออกเนี่ย บาย
ที่รัก ที่รัก รอด้วย
โอ๊ยอย่ามายุ่งกับฉัน
ที่รัก
ฟ้า ต่อไปนี้ เธอมาเป็นผู้จัดการที่นี่นะ
ฉันเหรอ
อืม
ขอบคุณมากนะมิว คุณจิรายุ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน